อืม <coughs> อ่าก็กลับมาพบกับคาบเรียนวิชาภาษาไทยนะครับผมนักเรียนอ่า อ่ะโดยในวันนี้คุณครูก็จะมีเรื่องที่จะมาสอนเกี่ยวกับ วรรณคดีเช่นเคยเช่นเคยนะครับอ่า วันนี้วรรณคดีที่เราจะมาเรียนก็คือเรื่องของบทพากย์เอราวัณนั่นเองอ่าดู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 ที่สไลด์ครูนะลูกนะเห็นไหมเอราวัณคืออะไรเอ่ยอ่า เอราวัณเอราวัณใช่ตัวสีเขียวหรือเปล่า ไม่ใช่นะครับเอราวัณก็คือ สัตว์พาหนะนะลูกนะที่ถูกขี่อยู่นั่นเองอ่าดูซิ คือตัวอะไร ช้างอ่าแต่ไม่ใช่ช้างธรรมดานะครับนักเรียนเป็นช้างที่มีลักษณะพิเศษเออนอกจากจะพิเศษแล้วดูซิความพิเศษของมันอยู่ที่ตรงไหนลูก ตรงหัวนั่นเองอ่าดูหัวของเขามีถึงสามหัวเลยนะครับเอออ่ะเดี๋ยวเราไปดูกันนะว่า บทพากย์เอราวัณเนี่ยมันเกี่ยวกับเรื่องของช้างอย่างเดียวหรือเปล่าหรือมันเกี่ยวกับอะไรบ้างไปดูกันเลย อ่าเรามาดูในเรื่องของประวัติความเป็นมาก่อนนะครับนักเรียนนะ ประวัติความเป็นมาของบทพากย์เอราวัณนะลูกนะบทพากย์เอราวัณเนี่ยเป็นบทพากย์พระราชนิพนธ์นะในพระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัยรัชกาลที่สองเลยนะครับนู่นย้อนกลับไปเลยสมัยรัชกาลที่สองเลยใช้สำหรับเล่นโขน จัดพิมพ์รวมอยู่ในรามเกียรติ์นะคำพากย์นั่นเองฉบับหอสมุด ที่ วชิรยานะพิมพ์ครั้งแรกเมื่อปีพศ สองพันสี่ร้อยหกสิบเอ็ด นู่นเลยนะครับนักเรียนโอ้ร้อยกว่าปีแล้วนะเนี่ยร้อยถ้าลงตอนนี้ก็ร้อยสี่ปีแล้วนะอ่าณ โรงพิมพ์ไทยอ่าถนนรองเมืองจังหวัดกรุงเทพ อ่ะมหานครนั่นเองอ่ะเขตการปกครองแบบพิเศษนะครับผมอ่ะ ไปดูต่อไป อ่าโดยจัดทำนะลูกนะโดยมีคณะอนุกรรมการจัดทำเอกสารและบทความสดุดีบุคคลสำคัญด้วยนะลูกนะในคณะกรรมการเอกลักษณ์ของชาติเออ ได้นำมาจัดพิมพ์ขึ้นใหม่เพื่อเป็นการอนุรักษ์วรรณกรรมเก่าและวรรณกรรมที่ค่อนข้างจะหายากเลยนะครับ สืบอายุวรรณกรรมโดยนำมาพิมพ์แล้วอ่าพิมพ์แล้ว ให้อยู่ในฉบับหนังสือใหม่อ่าโดยเรียกว่า กาพยคดีอ่าประกอบ ด้วยดังนี้นะครับนักเรียน มีห้าเรื่องเลยนะที่ว่าหายากนะลูกหนึ่งพิชัยสงครามคำฉันอ่าพิชัยสงครามก็คือเป็นตำราที่เอ่อเขาเรียกว่าจะรวบรวมเกี่ยวกับกลยุทธ์การทำสงครามยังไงให้ชนะนะลูกนะสองตำราช้างคำฉันเออสาม บุญโนวาทคำฉันสี่รามเกียรติ์คำฉันนะขออภัยลูกรามเกียรติ์คำภาคอันนี้เราคุ้นเคยอยู่แล้วเรื่องของรามเกียรติ์เพราะเราเรียนกันมาตั้งแต่มหนึ่งเลยอ่าปหกมปหกมหนึ่งมสองแล้วก็มสามที่เราเรียนกันไป ห้าลำดับกษัตริย์คำฉันเอออันนี้ก็เป็นในเรื่องของลำดับของพระมหากษัตริย์อ่ะเรามาดูต่อ อ่าดูนะลูกตอนที่นำมาให้ศึกษาในเล่มนี้นะลูกในระดับของมัธยมศึกษาปีที่สามนี้ก็คัดมาจากเรื่องของรามเกียรติ์คำภาคนี่แหละลูกอ่าอยู่ในหน้าหนึ่งร้อยสามสิบเอ็ดถึงหนึ่งร้อยสามสิบสามจากหนังสือรามเกียรติ์นะอ่าห้องหนังสือ กาพยคดีมีจำนวนกาบฉบังทั้งหมดสิบเจ็ดบทนะลูกนะใช้ตัวสะกดที่เป็นปัจจุบันแต่ ได้ทำเชิงอัฏฐะอัฏฐะบอกไว้ว่าต้นฉบับเดิมสะกดด้วยว่าอย่างไรเออ อันนี้เป็นลูกเล่นของเขานะลูกนะอ่ะ หนูดูสิในช้างเอราวัณ ในตอนแรกเป็นสีออกเผือกๆใช่ไหมแต่นี้ก็เป็นในรูปแบบของสีออกแดงๆหน่อยเพราะว่าช้างเอราวัณเนี่ยมีหลายตำนานมากมีทั้งตำนานของอินเดียอ่าอินเดียแล้วก็พออยู่ฝั่งอินเดียเนี่ยช้างของเขาก็จะมีออกตัวสีแดงๆออกดูโกรธโกรธนะลูกนะดูเหมือนแบบมีอำนาจแล้วก็มี ดุร้ายแต่ถ้าช้างเอราวัณที่ข้ามมาฝั่งที่เรารับ รับมานะลูกก็จะเป็นช้างเอราวัณในฉบับของสยามหรือว่าช้างเอราวัณในรูปแบบของที่รับการในเขมรลาวแบบเนี้ยช้างของเอราวัณเนี่ยที่เรารับมาก็จะมีลักษณะของสีออกขาวๆเผือกๆนวลๆชมพูชมพูนะครับ ต่อไป ประวัติของผู้แต่งนะลูกนะแต่งโดยพระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศล่านภาลัยนะลูกนะนามเดิมว่าฉิมนะลูกนะพระองค์ทรงมีพระนามเดิมว่าฉิมเป็นพระราชโอรสลำดับที่สี่นะลูกนะของพระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศล่าจุฬาโลกมหาราชนะลูกหรือที่เรารู้จักกันนี้ก็คือรัชกาลที่หนึ่งนั่นเองอ่าทรงพระราชสมภพเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ พศ ส องพันสามร้อยสิบ โอ้หลายปีแล้วนะนี่ก็ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า แล้วนะลูกนะมา จะสองร้อยปีกว่าได้ เมื่อสมเด็จพระบรม ชนกนาถปราบดาภิเษกเป็นประถมนะลูกนะกษัตริย์แห่งกรุงรัตนโกสินทร์นะลูกนะพศสองพันสามร้อยยี่สิบห้าพระองค์ทรงได้รับการสถาปนาเป็นเจ้าฟ้ากรมหลวงอิสระสุนทรนะ พระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัย เสด็จขึ้นครองราชย์ในปี สองพันสามร้อยห้าสิบสอง อู้เสด็จสวรรคตเมื่อปี สองพันสามร้อยสิบเจ็ด ปีอืมขออภัยลูก สองพันสามร้อยหกสิบเจ็ด ปีนะลูกนะครองสิริราชสมบัติเป็นเวลาถึง สิบห้า ปีเลยนะครับนักเรียนนะซึ่งพระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัยเนี่ยทรงเชี่ยวชาญในเรื่องของอักษรศาสตร์นะลูกเป็นอย่างมากเลยหนูจะเห็นได้ว่าวรรณคดีหลายๆเรื่องเนี่ยมักจะถูกเขียนในสมัยรัชกาลที่สองใช่ไหมเพราะว่าองค์เนี่ยมีความสามารถในเรื่องของการแต่งวรรณคดีวรรณกรรมนะดังนั้นในยุคสมัยของท่านเนี่ยจึงเรื่องเรื่องลือแล้วก็เฟื่องฟูมากในยุคของวรรณคดีเพราะว่าจะมีผู้เขียน หลายๆท่านที่เก่งๆเนี่ย ยุคนี้จะเยอะมากแล้วก็แต่งวรรณกรรมวรรณคดีหลายเรื่องยกตัวอย่างเช่นสุนทรภู่อ่าซึ่งนักเรียนก็จะรู้ว่าสุนทรภู่เนี่ย แต่งหลายเรื่องเลยไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของพระอภัยมณีอ่าเห็นไหม เวลาสุนทรภู่ไปไหนเขาเขาก็จะแต่งในเรื่องของอ่าลิลิตเนี่ยอ่า อย่างถ้าถ้าไปนครปฐมก็เป็นลิลิตองค์พระปฐมเจดีย์ใช่ไหมอ่าเห็นปะท่านก็จะแต่งไปเรื่อยๆอันนี้ในเรื่องของกวีที่ว่าเกิดในยุคของรัชกาลที่สองนะลูกนะอ่ะ ตลอดระยะเวลาสิบห้าปีของท่านนะลูกของสมัยพระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัยเนี่ยพระองค์เนี่ยทรงทำนุบำรุงศิลปะนะลูกนะในวรรณคดีอ่าสถาปัตยกรรมโดยเฉพาะวรรณคดีเนี่ยที่คุณครูเล่าคือเนี่ยมันมีความเจริญสูงสุดในยุคนี้เลยก็คือรัชกาลที่สองทั้งที่ทรงพระราชนิพนธ์เองอ่าและโปรดเกล้าให้ ประชุมกวีแต่งวรรณคดีประเภทต่างๆเช่นคำกลอน ละครนอกละครในเสภานิราศกาบฉันลิลิตคงสุภาพและคงดั้นนะล้วนเป็น แบบฉบับอันยอดเยี่ยมในทางนาฏศิลป์ อ่านาฏศิลป์ก็ที่เราเรียนกันนะลูกลำเรียนนะเนี่ยเออนั่นก็คือต้นแบบอย่างเช่นการลำเนี่ยท่าทางก็จะเอามาในการลำเนี่ยท่าทางก็จะมาในรูปแบบของวรรณคดีเรื่องรามเกียรติ์อ่านักเรียนจะสังเกตได้ตอนที่เอ่อพระนารายณ์ลงมาปราบทศกัณฐ์ในชาติแรกก็คือนนทกใช่นนทกใช่ไหมลูกก็คือนนทกเนี่ยเหลืองที่ได้มือวิเศษจากพระ อะไร อ่าจากพระอะไรให้นักเรียนไปหาเอาอ่าแล้วเดี๋ยวเรามาคุยกันเนี่ยนนทกอะทำดีมา หนึ่งพัน ปีอ่าแล้วท่านเนี่ยทรงเห็นว่านนทกอะประพฤติตัวดีมาจึงให้พรหนึ่งข้อดังนั้นนนทกก็ไปขอนิ้วเอ่อนิ้ววิเศษชี้คนคนนั้นก็ตายใช่ไหมพระนารายณ์เนี่ยก็เลยต้องมาปราบนนทกเพราะนนทกเนี่ยเอาพรชนิดนี้ไปฆ่าล้างบานเทวดาดังนั้นก็ พระองค์ทรงแปลงกายมาเป็นผู้หญิงนะนางลำหลอกให้นนทกเนี่ยลำนะจนลำไปถึงท่าหนึ่งอ่ะอันนี้ก็จะมีในเรื่องของนาฏศิลป์ด้วยก็คือท่าลำนาคาม้วนหางหรือชื่อหนึ่งก็คือนาคาบิดหางที่จะเป็นท่าลำลูกท่าลำเอานิ้วชี้เนี่ยชี้ไปที่ขาของตนเองอ่ะลำเป็นท่าที่ลำยากนะลูกนะเพราะนิ้วเนี่ยจะต้องมีความโค้งงอแล้วก็ชี้กับหลังไปถึงขาตนเองนะดังนั้นก็พระพระนารายณ์ก็ชนะนนทกไปได้ด้วยการที่ให้นนทกเนี่ยลองชี้ตัวเองดูบ้างว่ามันเจ็บมากแค่ไหนแล้วก็ถูกพระนารายณ์ฆ่าแล้วก็ไปเกิดใหม่เป็นทศกัณฐ์แล้วก็เรื่องเป็นเรื่องของรามเกียรติ์ตลอดมานั่นเอง ต่อมา อ่าเดี๋ยวดูนะลูกนอกจากนี้พระองค์เนี่ยยังทรงปรับปรุงการละครไทยจนถึงขั้นเป็นมาตรฐานขั้นสูงทั้งกระบวนท่าเนื้อร้องทำนองเพลงและการไล่ลำอย่างนี้ที่คุณครูเล่ามานั่นเองนะครับ บทละครพระราชนิพนธ์ของพระองค์เนี่ยที่สำคัญสำคัญเลยนะลูกนะ เราไปดูกันว่ามีอะไรกันบ้าง บทพระราชนิพนธ์ที่สำคัญของพระองค์นะดูจากเนื้อเรื่องแล้วก็จะ ดูจากภาพนะลูกนะภาพนี้เห็นไหมที่คุณครูนำมาให้หนูดูภาพแรกก็จะเป็นในเรื่องของ อะไรเอ่ยสีเหลืองๆสีทองทองอ่าภาพนี้รวมแล้วมีสีเหลืองสีทองอ่าออกทองทองหน่อยมีสีเขียวมีลิงอ่าสีขาวมีลิงสีดำอ่าเดาได้เลยว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องของรามเกียรติ์แน่นอนเออโดยสีเหลืองก็คือใครลูก พระลักษณ์เออสีเขียวล่ะ พระรามอ่ะไม่ต้องสงสัยเลยคือพระลักษณ์และพระรามแน่นอนส่วน เจ้าจ๋อตัวสีขาวคือ หนุมานอ่าแล้วสีดำล่ะ อ่าอันนี้จะจำยากหน่อยเพราะส่วนใหญ่ไม่ค่อยจำนิลพัฒน์นั่นเองอ่าลิงดำคู่แข่งหนุมานตลอดกาลนะเป็น คล้ายๆเหมือนสหายคู่ซีคู่แค้นลูกเอออ่ะเราไปดูเรื่องแรกกันว่าพระราชนิพนธ์ที่สำคัญของพระองค์เนี่ยเรื่องแรกคืออะไร <coughs> อ่าเรื่องนี้เรื่องแรกเลยจะไม่พูดถึงไม่ได้เลยนะลูกนั่นคือเรื่องของ เสภาเรื่องขุนช้างขุนแผนนั่นเองอ่าโดยบทละครนี้ก็ถูกตีพิมพ์ออกมาเป็นวรรณกรรมนะให้เราอ่านนะลูกนะแล้วก็ ถูกทำมาเป็นในเรื่องของเอ่อละครนะละครพื้นบ้านอ่ะช่องเจ็ดถ้าใครยังดูอยู่นะลูกนะตอนนี้ก็ยังคงจะมีฉายอยู่ตอนเช้าๆแต่ที่สำคัญเลยลูกก็คือ เอามาทำเป็นละครเออละครที่ใครเล่นเลยดังๆ ขุนช้างขุนแผนเห็นไหมลูกเออ ที่เพิ่งกำลังจบไปเลยเห็นไหมก็ถูกเอามาเล่นเป็นละครแล้วก็ได้แล้วก็ได้รับความนิยมเป็นอย่างมากเพราะอะไรเพราะคนเนี่ยรู้จักเรื่องของขุนช้างขุนแผนดังนั้นถ้าเอามาทำเป็นละครแล้วก็ใส่เนื้อหาให้มันน่าดูมีมุกตลกแล้วก็เรื่องของเอ่อความสนุกเนี่ยไม่ต้องพูดถึงเลยเพราะขนาดเป็น วรรณกรรมอยู่ในรูปแบบของตัวอักษรขนาดอ่านแล้วยังสนุกตามเลยนะครับดังนั้นจะพลาดได้ยังไงถ้ามาเป็นละครก็ต้องสนุกสนานนะลูกก็กลายเป็นละครติดท็อปไปเลยในสมัยนั้นนะลูกในยุคนั้นอ่ะต่อมาเรื่องต่อไป เรื่องของ บทละครอีเหนาอ่าบทละครอีเหนาก็เป็นวรรณกรรมนะลูกนะที่อ่าวรรณคดีขออภัยลูกวรรณคดีที่ได้รับความนิยมเป็นอย่างมากเพราะในเรื่องเนี่ยจะมีเรื่องของการชิงชิงรักรักใคร่ๆเออแย่งเมืองกันไปแย่งเมืองกันมาและที่สำคัญนะลูกนะในเรื่องนี้ก็ยังก่อกำเนิดในเรื่องของสุภาษิตสำคัญนะลูกนะอ่าเรื่องอ่านักเรียนคงอาจจะเคยได้ยินนะลูกก็คือว่าแต่เขา อีเหนา เป็นเองเออเห็นไหมว่าแต่เขาอีเหนาเป็นเองก็มาจากวรรณคดีเรื่องนี้นี่แหละเออโดยตัวละครตัวละครชื่อเหนาเนี่ยเคยไปว่าคนอื่นเอาไว้อ่ะแต่พอมาถึงตัวเองเนี่ย สุดท้ายก็ทำตัวเหมือนกับที่เราเนี่ยเคยว่าเขาก็เลยกลายเป็นสำนวนว่าว่าแต่เขาอีเหนาก็เป็นเองอ่ะก็เลยกลายเป็นสำนวนสุภาษิตมาจนถึงทุกวันนี้นะครับอันนี้ก็เป็นวรรณคดีที่สำคัญเรื่องหนึ่งอ่ะต่อไป อ่าจะพลาดไม่ได้เลยคือเรื่องของ รามเกียรติ์นั่นเองอ่าดูจากรูปนี่คือใครเอ่ย แน่นอนเอ๊ะตอนนี้มีแค่สองแขนนะลูกนะแต่ดูหัวดูหัวมีถึงสิบหน้าเลยนะครับนั่นคือทศ กัณฐ์นั่นเองอ่ะต่อไป อ่าบทละครก็จะมีหลายเรื่องนะลูกนะไม่ใช่เรื่องของแค่เรื่องเดียวพระองค์เนี่ยอ่า อ่าท่านพระองค์พระมหากษัตริย์รัชกาลที่สองแล้วเนี่ยก็คือท่านเนี่ยแต่ง วรรณคดีหลายเรื่องที่เป็นเรื่องของบทละครไม่ว่าจะเป็นชัยเชษฐ์ สังทองคาวีไกรทองมณีพิชัยแต่ที่ได้รับความนิยมแล้วก็อยู่ในหนังสือเรียนของเราจะมีทั้งหมดสองเรื่องนะลูกนะนั่นก็คือเรื่องของสังทองนะหนูน้อยหอยสังที่เกิดมาเป็นสังอ่าแล้วก็ไปถูกชุบเลี้ยงโดยยักษ์นั่นเองอ่าต่อไปเรื่องที่สองก็คือเรื่องของไกรทองอ่าไกรทองเนี่ยก็จะเป็นในเรื่องของชาละวันกับไกรทองที่สู้กันแย่งนางอะไรก็ไม่รู้ใช่ไหมนางตะเภากับนางอ่าอะไรก็เดี๋ยวให้นักเรียนไปศึกษาตรงนี้แล้วเดี๋ยวเราจะมาคุยกันนะจริงๆแล้วนักเรียนจะต้องมีการศึกษาวรรณคดีวรรณกรรมถ้าสมมุติเรารู้เนื้อเรื่องเหมือนเรารู้เนื้อเรื่องย่อลูกหรือเราไปดูเนื้อเรื่องเต็มมาแล้วคนที่คุยกันถ้าเรารู้เรื่องหนังด้วยกันใช่ไหมคุยมันก็จะสนุกแต่ถ้าเหมือนคุณครูดูอยู่คนเดียวแล้วมาเล่าให้หนูฟังมันก็ไม่สนุกนะลูกมันต้องมีการ feedback เออแลกเปลี่ยนข้อมูลปฏิปฏิสัมพันธ์อ่า feedback กลับมามันถึงจะรู้เรื่องดังนั้นอะไรที่คุณครูให้หนูไปศึกษาหนูลองไปดูมานะครับเราจะได้มาคุยกันในวันเปิดเรียนแบบ onsite เออตอนนี้ออนไลน์แค่อาทิตย์เดียวนะ อ่ะต่อไปลูก เรื่องของกาบเฮเรืออันนี้ก็สำคัญเป็นในเรื่องที่จะมีบทร้องที่สำคัญสำคัญที่เราเนี่ยจะต้องเรียนรู้กันในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่สามเดี๋ยวคุณครูจะมาเล่าเนื้อเรื่องย่อให้เราฟังเอออ่ะดูจากเนื้อเรื่องนี้ก็เป็นในเรื่องของเรืออะไรลูกสุพรรณหงส์ทรงผู้ห้อยใช่ไหมดูสิอ่าเรือสุพรรณหงส์เนี่ยก็เป็นเรือของพระมหากษัตริย์นะลูกนะที่พระองค์จะทรงเนี่ยเรือในการออก เอ่อพระราชออกเขาเรียกว่าออกพระราชกรณียกิจไปสถานที่ต่างๆนั่นเองอ่ะเรือนี้ก็จะมีความขนาดใหญ่โดยกับมีการจำลองเรือลูกนะที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยก็อยู่ที่กาญจนบุรีอ่ะอยู่ที่วัดเอ่อที่ว่าเป็นวัดเรือลูกครูก็ลืมละ ลองไปดูนะ หนูสามารถ search หาในเน็ตได้เรือวัดที่มีเรือสุพรรณหงส์องค์ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยเออมีอยู่ลูก อ่ะต่อไป เรื่องสุดท้ายแหละ บทพากย์เอราวัณนะที่เรากำลังจะเรียนกันใน ต่อจากนี้เลยอ่าเรื่องนี้เลยที่เรากำลังจะเรียนกันก็คือบทพากย์เอราวัณซึ่งเป็นช้างอ่าช้างเอราวัณเนี่ยสามเสียนซึ่งมีขนาดใหญ่นะลูกนะใหญ่มากๆเดี๋ยว เราเปิดเทอมมาอ่าเราเปิดเรียน onsite มาเราเปิดเรียน onsite มาคุณครูจะ ให้หนูได้มีเอ่อเรียกว่า หลังจากเรียนจบบทนี้ก่อนนะลูกคุณครูจะเอาในเรื่องของการกล่าวว่าบทของช้างเอราวัณเนี่ยมันมีขนาดใหญ่แค่ไหนมันมีขนาดที่พิเศษยังไงถึงได้เป็นช้างเอราวัณอ่าซึ่งมีความใหญ่จริงๆแค่งาหนึ่งงาเนี่ยสามารถทับภูเขาได้ทั้งลูกเลยนะลูกนะอ่ะ ต่อไป ก็จะเป็นในเรื่องของเอ่อทั้งหมดเนี่ยที่คุณครูกล่าวมาจะเป็นวรรณคดีที่สำคัญในสมัยของรัชกาลที่สองนะลูกนะซึ่งพระองค์เนี่ยเออพระองค์เนี่ย เป็นยุคของ ยุคทองแห่งวรรณกรรมและศิลปะเออและศิลปกรรมพระองค์ทรงมีพระอัจฉริยภาพนะลูกนะทางด้านวรรณศิลป์และการสถาปัตยะอ่าปัตยศิลป์บท พระราชนิพนธ์นะจำนวนมากมีความประณีตนะลูกนะงบงดงามทางด้านอักษรศาสตร์อ่าอักษรศาสตร์ที่สามารถนำไปผสมผสานกับนาฏยศาสตร์ก็คือนาฏนาฏศิลป์นั่นเองและดุริยางค์ศาสตร์ดุริยางค์ก็คือดนตรีอ่าท่านเนี่ยเก่งแค่ไหนสามารถแต่งเรื่องให้เป็นนาฏศิลป์ได้ดนตรีก็ได้เห็นไหมเก่งมากเลยโดย อย่างกลมกลืนด้วยนะสามอย่างนี้สามารถเล่นพร้อมกันได้เลยกลมกลืนกันมากในด้านศิลปกรรมพระองค์ทรงเชี่ยวชาญด้านงานช่างศิลปะไทยหลากหลายแขนงเช่นทรงร่วมการแกะสลักอ่าพระองค์ทรงแกะสลักเป็นด้วยนะเก่งมะเก่งใช่ไหมและ อ่าแกะสลักที่สำคัญเลยก็คือแกะสลักประตูอ่าประตูวิหารวัดสุทัศน์นั่นเองอ่าพระองค์ทรงแกะเองเลยนะที่ประตู ด้วยเหตุนี้พระองค์เนี่ย ทรง ศึกษาวิทยาศาสตร์และวัฒนธรรมแห่งสหประชาชาติด้วยเออยูเนสโกนะสมัยรัชกาลที่สองเนี่ยทรงศึกษาประวัติศาสตร์โลกเลยนะจึงเฉลิมพระเกียรติคุณพระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัยในฐานะบุคคลสำคัญที่มีผลงานดีเด่นทางด้านวัฒนธรรมโลกเลยอ่ะกระทรวงศึกษาธิการและหน่วยงานต่างๆยังได้รวบรวมนะลูกนะและจัดงานเฉลิมพระเกียรติใน อภิรักษ์ขีดอาสมัยครบรอบสองร้อยปีแห่งวันพระราชสมภพเมื่อปีพศสองพันหนึ่งร้อย อ่าสองพันห้าร้อยสิบเอ็ดลูกได้มีการจัดตั้งมูลนิธิพระบรมราชาราชานุสรณ์นะลูกนะพระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัยในพระราชบรมชูปถัมภ์ด้วยเออโดยมีวัตถุประสงค์นะลูกนะในการส่งเสริม แล้วก็สนับสนุนเผยแพร่งานศิลปะและวรรณคดีในพระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัยเออ เห็นไหมพระองค์ทรงมีความสำคัญอ่าทรงเป็นบุคคลที่มีความสำคัญในเรื่องของวรรณกรรมถ้าเราพูดถึงเรื่องวรรณกรรมจะ เขาเรียกว่านึกถึงแรกๆเลยก็คือ รัชกาลที่สองของเรานี่เองอ่าซึ่งเป็นยุคที่สำคัญที่สุดเลยในเรื่องของวรรณคดี ต่อไปอ่าเรื่องสุดท้ายแล้ว อ่ะเรามาดูก่อนที่เราจะเข้าในเรื่องของบทพากย์เอราวัณวันนี้เราก็ต้องรู้ในเรื่องของลักษณะคำประพันธ์ก่อนอ่าว่าบทพากย์เอราวัณเนี่ยแต่งโดยคำประพันธ์ชนิดไหนและนักเรียนสังเกตนะลูกนะ บุคคลทั่วไปส่วนมากจะแต่งด้วยกลแปดใช่ไหมแต่รัชกาลที่สองเนี่ยใช้ฉันลักษณ์ที่ยากและ hardcore ไปกว่านั้นลูกก็คือบทพากย์เอราวัณเนี่ยพระองค์ทรงประพันธ์ด้วยประเภทกาพย์ฉบังสิบหกนั่นเองอ่าสาเหตุที่เป็น กาพย์ฉบังสิบหกนะลูกว่าทำไมเราถึงเรียกเจ้ากาพย์กาพย์ฉบังเนี้ยสิบหกก็เพราะว่าหนึ่งบทเนี่ยทั้งหมดนะรวมแล้วหนึ่งบทนะ จะมีทั้งหมดสิบหก พยางค์นั่นเอง โดยหนึ่งบทเนี่ยจะมีสามวรรคโดยปกติจะมีสี่วรรคใช่ไหมแต่กาพย์ยากาพย์ฉบังสิบหกจะมีแค่สามวรรคมีสัมผัสบังคับนักเรียนดูในรูปตามนะลูกนะมีสัมผัสบังคับอยู่ที่สำคัญที่สุดเลยคือคำสุดท้ายของวรรคแรกหนูดูวรรคที่หนึ่งนะลูก คำสุดท้ายของวรรคแรกจะสัมผัสกับคำสุดท้ายของวรรคที่สองนั่นเองอ่ะส่วนคำสุดท้ายของวรรคที่สามเนี่ยจะ เป็นบทที่เขาเรียกว่าสัมผัสระหว่างบทนั่นเองก็คือเจ้าวรรคที่สามเนี่ยคำสุดท้ายของวรรคที่สามจะไปสัมผัสกับคำสุดท้ายของวรรคแรกของบทที่สองซึ่งยากมากๆนะถ้าเราจะสัมผัสกันไปสัมผัสกันมาแค่สัมผัสในบทในบทของเราเองก็ยากแล้วใช่ไหมแต่ว่าอันนี้คือสัมผัสข้ามบทและอยู่วรรคที่หนึ่งซึ่งมันจะไปเชื่อมกับวรรคที่สองด้วยเออซึ่งตรงเนี้ยยากที่สุดเลยอ่ะ จากการที่คุณครูเนี่ยเราสัมสัมผัสมานักเรียนคงจะเข้าใจแล้วนะดูภาพเป็นองค์ประกอบนะแล้วหนูจะสามารถเข้าใจและก็ดูการเชื่อมระหว่างวรรคของมันได้เออนั่นเอง การแบ่งของกาพย์ฉบังอ่าสิบหกเนี่ยจะแบ่งอ่านเป็นสอง สอง สองนักเรียนดูนะลูกแล้วก็สอง สองเห็นไหมแล้วก็เป็นสอง สอง สองเออหรือที่เราจะเรียกท่องกันว่า สี่เออขออภัยลูกหก สี่ หกก็จะเป็นกาพย์ฉบังสิบหกพอดี อืมอ่ะโดยในวันนี้ก็จะเป็นแค่เนื้อหาของเรื่องของ ประวัติความเป็นมาก่อนที่เราจะเข้าเนื้อเรื่องหลักของมันลูกเราต้องรู้ในเรื่องของ บทพากย์เอราวัณคืออะไรใครเป็นผู้แต่งแล้วที่สำคัญก็คือเรื่องของการประพันธ์เนี่ยเราใช้ ฉันทลักษณ์อะไรประพันธ์เนื้อเรื่องนี้ขึ้นมา โดยสามเนื้อเรื่องนี้คุณครูก็อธิบายไปในคลิปหมดแล้วหากนักเรียนสงสัยหรือมีอะไรที่ยังครูหนูยังสงสัยในเรื่องนี้อยู่ให้นักเรียนเนี่ย inbox หรือทักเข้ามา ใน เฟซครูเลยว่าครูตรงนี้คืออะไรตรงนี้มีการขยายคำขยายความยังไงคุณครูช่วยอธิบายขยายได้เลยนะลูกนะแต่โดยเนื้อหาโดยรวมวันนี้คุณครูก็เอาเนื้อหาเนี่ยสรุปหมดแล้วอ่าถ้านักเรียนสงสัยเพิ่มเติมก็ทักมาได้เลยนะครับวันนี้ก็คุณครูก็มีเนื้อหาเพียงเท่านี้สวัสดีครับ